สวัสดีค่ะ หนูชื่อรินค่ะ หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน หนูก็ได้ย้ายไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพ นานๆทีที่หนูจะได้กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด ปิดเทอมปีนี้ หนูจึงถือโอกาสกลับไปที่บ้านเกิด ที่หนูจากมานานแล้วหลายปี เมื่อหนูกลับมาถึงบ้าน มันก็เป็นเวลาเย็นย่ำแล้วล่ะค่ะ หนูเอาของเข้าไปเก็บในห้อง แล้วลงมากินข้าว และนั่งคุยกับแม่อยู่สักพัก แล้วหนูก็เข้านอน พอตื่นมายามเช้า อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ มันทำให้หนูผ่อนคลาย ผิดกับอากาศที่เมืองกรุง ที่มีแต่มลพิษ ที่หนูเจออยู่ทุกวัน หลังจากที่กินข้าวเสร็จ หนูก็ออกมานั่งคุยกับแม่ที่หน้าบ้าน สายตาของหนูก็เหลือบไปเห็นยายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงศาลาหน้าหมู่บ้าน แม่ ยายเขามานั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะแม่ ครั้งก่อนที่หนูมา หนูก็เห็นยายแกมานั่งอยู่ตรงนั้น แกมารอใครเหรอคะแม่ แม่มองไปยังศาลาแล้วหันกลับมาคุยกับหนู อ๋อ แกมารอไอ้ชาติน่ะ พี่ชาติเขาไปไหนล่ะคะแม่ เออ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะ แม่เล่าให้หนูฟังว่า ยายคนนี้แกชื่อยายทอง ยายทองแกมีลูกชายอยู่คนเดียวคือพี่ชาติ ส่วนสามีของยายแกเสียไปนานแล้วล่ะค่ะ พี่ชาติเป็นคนขยันและนิสัยดี ดูแลยายทองมาโดยตลอด วันนั้นเป็นวันลอยกระทงของหมู่บ้านข้างๆ เขาจัดงานลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ มีทั้งเวทีหมอลำและหนังกลางแปลง เพื่อนของพี่ชาติที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ ก็ขับรถมารับพี่ชาติไปเที่ยวงาน พวกเขาไปกัน4 คนค่ะ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์2 คัน เมื่อไปถึงที่งาน พี่ชาติแกก็เกิดไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งเข้า แกจึงปลีกตัวออกมาจากเพื่อน เพื่อไปลอยกระทงกับผู้หญิงคนนั้น พี่ชาติเดินเที่ยวในงานกับเธอจนดึก แล้วเพื่อนของพี่ชาติ แกก็มารับพี่ชาติกลับบ้านไป หลังจากที่กลับมาถึงบ้านได้ไม่นาน ตำรวจก็มาหาพี่ชาติที่บ้าน แล้วนำตัวพี่ชาติไป ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งมาถึงที่โรงพัก ตำรวจแจ้งว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง และผู้หญิงคนนั้นก็ชี้ตัวไปที่เพื่อนของพี่ชาติ พี่ชาติพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้ทำ แต่ว่าเขาก็ไปกับเพื่อนที่ทำผิดด้วย พี่ชาติจึงต้องติดร่างแหไปด้วย พี่ชาติพยายามอธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟัง แต่ก็รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นผลอะไรนะคะ ขอร้องล่ะค่ะ ช่วยลูกชายยายด้วย ลูกชายยายไม่ได้ทำจริงๆนะ ยายรู้ค่ะ ยายมีเงินหรือเปล่าครับ โอ้ย พ่อหนุ่ม ยายไม่มีเงินหรอก ยายแก่แล้วหาเช้ากินค่ำ เงินทองไม่มีติดตัวหรอก ถ้างั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายเถอะยาย ไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็ออก ยายทองได้แต่นั่งคุกเข่าขอร้องอ้อนวอน แต่สุดท้ายพี่ชาติก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่ดี หลังจากที่พี่ชาติเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไม่นาน ยายทองก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังคนเดียวมาโดยตลอด แกจะมานั่งรอลูกชายของแกอยู่หน้าศาลาหมู่บ้านทุกวัน แล้วพี่เขาติดกี่ปีล่ะแม่ นี่มันก็หลายปีแล้วนะ น่าจะพ้นโทษได้แล้วละมั้ง เฮ้อ ชาติมันไม่กลับมาแล้วล่ะ และแม่ก็เล่าต่อว่า หลังจากที่พี่ชาติเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไม่นาน ก็ได้เกิดเรื่องร้ายขึ้น พี่ชาติเสียชีวิตในนั้น ยายทองแกรู้ข่าว แกก็ไปรับร่างของลูกชายแกมาทำพิธีทางศาสนา และหลังจากที่ลูกชายแกเสียไป แกก็กลายเป็นคนปั้มๆเป๋อๆหลงๆลืมๆ แกไม่เหลือใครแล้ว มีแต่คนในหมู่บ้านนี้แหละที่ช่วยดูแลแก และแกก็จะมานั่งรอลูกชายของแกอยู่ที่นี่ทุกวัน ถึงแม้ว่าจะมีคนบอกแกว่าลูกชายของแกเสียไปนานแล้ว แต่แกก็ยังคงมารอพี่ชาติอยู่ที่นี่ทุกวันอยู่ดี หนูฟังมาแม่เล่าจนจบ หนูก็ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน แต่สายตาของหนูก็แอบมามองยายทองอยู่ตลอดเวลา จนเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็นค่ะ หนูก็ยังคงเห็นยายทองนั่งอยู่ตรงที่เดิม หนูจึงเดินเข้าไปหายาย ยาย เย็นแล้วกลับบ้านได้แล้วนะคะยาย ยายทองแกหันมามองหน้าของหนูอย่างช้าๆ เออ เย็นแล้วเหรอ ลูกชายของยายยังไม่กลับมาเลยหนู หนูมองดูยาย แล้วน้ำตาคลอเบ้าเลยล่ะค่ะ กลับเถอะค่ะยาย มันเย็นมากแล้ว นั่นสินะ เย็นมากแล้ว วันนี้ไม่มา พรุ่งนี้ก็คงจะมา เออ พูดจบ ยายทองก็ลุกขึ้น ยายแก่ๆ มีแต่หนังหุ้มกระดูก หลังค่อม มีไม้ไผ่เก่าๆอยู่ในมือช่วยค้ำเดิน แกค่อยๆขยับก้าวเดินออกไปช้าๆ หนูยืนมองแก เดินไปจนลับตา พร้อมน้ำตาที่ไหลออกมา ยายแกคงจะรักลูกชายของยายแกมากจริงๆอะค่ะ หนูรีบเดินกลับเข้าบ้าน แล้วเดินเข้าไปกอดแม่ มีอะไรเหรอลูก อ้อนแม่จังวันนี้ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ และนี่คือเรื่องราวของยายทอง ยายผู้น่าสงสาร พี่น้องที่ได้รับฟังเรื่องนี้แล้ว ก็ขอให้รักคุณแม่มาให้มากๆนะคะ เพราะว่าชาตินี้เรามีแม่ผู้ให้กำเนิด เพียงคนเดียว ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ